คนเฮานะครับ ก็อย่างที่บอกครับ เมนูง่ายๆส่ำนี้นะ อาหารแซ่บๆลักษณะนี้ ก๋วยเตี๋ยวนะครับส่ำนี้ก็อิ่มท้อง สบายใจนะครับ บ่ต้องเป็นบ่จำเป็นต้องว่าสิกินหรูหรานะครับ กินแบบธรรมดาแค่นี้ก็อิ่มท้องแล้วก็รสชาติก็ดีนำนี่เลยครับ จะเบิ่งให้เบิ่งก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้ก็อย่างที่บอกก๋วยเตี๋ยวแบบ น้ำก็ใสๆแหน่จักหน่อยหนึ่ง เส้นก็เป็นเส้นประมาณนี้ ตัวนี้เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นอ่าปลาแต่ใส่ปูอัดเนี่ยครับเบิ่ง อืม ความแซ่บ บ่ต้องแพงนะครับ สี่สิบบาทห้าสิบบาทก็แซ่บได้นี่ครับ หน่วยใหญ่ๆ ทีเด็ด ยามมื้อเช้าลูกชิ้นแบบ ก๋วยเตี๋ยวแบบ รสชาติกลางๆบ่ต้องปรุงเผ็ดหลาย แต่ของผมน่ะบ่บ่ได้ปรุงดอกนะครับ ก็ รู้สึกว่าปรุงแล้วมันเสียรสชาติน้ำซุป หมูเด้ง สี่สิบห้าสิบบาทนี่มาส่ำนี้ก็สุกครับ ทั้งแซ่บแล้วก็ สบายท้องอิ่มพร้อม แล้วก็รสชาติก็ได้ครับ ประมาณนี้เลย